ค่ะวันนี้รัฐมนตรีหลายท่านนะคะออกมาประสานเสียงตรงกันเลยนะคะบอกว่าขอให้รอฟังผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรยังไม่ขอคาดเดากันตอนนี้นะคะแล้วก็มีบางท่านได้ส่งกำลังใจไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วยส่วนกระแสข่าวค่ะที่บอกว่ามีดีลรัฐบาลข้ามขั้วนะคะหรือว่ามีการนัดกันของพรรคฝ่ายค้านเมื่อช่วงคืนนี้ทางด้านของนายภูมิธรรมระบุว่าเป็นเรื่องปกติทางการเมืองนะคะว่าใครจะนัดกินข้าวกับใครก็ได้ขออย่าไร้สาระค่ะ มาดูบรรยากาศนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะสื่อมวลชนทุกแขนงนะคะมารอเกาะติดความเคลื่อนไหวค่ะก่อนที่ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญจะนัดอ่านคำวินิจฉัยนะคะว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญหรือไม่จากกรณีคลิปเสียงสนทนานะคะกับสมเด็จฮุนเซนซึ่งนะคะณเวลานี้ยังได้รับการยืนยันนะคะว่านางสาวแพทองธารจะเดินทางเข้ามาติดตามฟังผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะและภายหลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวนะคะก็จะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะที่โถงกลางภายในตึกไทยคู่ฟ้าด้วยค่ะทางด้านของนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนะคะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ได้รับมอบหมายนะคะให้เป็นผู้ไปรับฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญได้เดินทางเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าก่อนนะคะโดยยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นว่าจะมีสัญญาณที่ดีส่งมาหรือไม่เพราะฉะนั้นต้องรอฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพียงอย่างเดียวเช่นเดียวกับนายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าหากถามตอนนี้ค่ะก็เป็นเพียงการคาดเดากันไปเพราะว่ายังไม่รู้ว่าศาลจะวินิจฉัยอย่างไรแต่ที่ฟังดูจากการวิพากษ์วิจารณ์ก็คิดว่าน่าจะดีหากเจตนาดีต่อบ้านเมืองและไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็มีทางออกและไม่ใช่ทางตันส่วนที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะร่วมกินข้าวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเมื่อวานนี้จะเป็นการส่งนัยยะทางการเมืองอะไรหรือไม่นายชูศักดิ์กล่าวว่าไม่มีอย่าคิดมากก็แล้วกันก่อนที่จะหัวเราะกับสื่อมวลชนไปฟังเสียงนายชูศักดิ์ค่ะ
ว่าเจตนาถ้าเรามีเจตนาดีต่อบ้านเมือง เจตนามันมีสองอย่าง เจตนาดี เจตนาไม่ดี ภาษากฎหมายเขาเรียกว่ามีเจตนาประสงค์ต่อผลต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราดูจากการที่ให้สัมภาษณ์ นะฮะมันก็ชัดเจนว่าเขาต้องการจะแก้ปัญหาบ้านเมือง
ขณะที่นางสาวจิรพรสินธุไพรนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้มีการส่งข้อความไปให้กำลังใจนางสาวแพทองธารนะคะโดยอวยพรขอให้ได้รับข่าวดีซึ่งนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็ยังกำลังใจดีอยู่ค่ะทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อสักครู่นี้ค่ะโดยพูดถึงกระแสข่าวการดิวพลิกข้ามขั้วนะคะบอกว่าเรื่องนี้มีการพูดกันมานานแล้วเป็น 2-3 สัปดาห์ ย้ำมั่นใจนะคะทุกอย่างนายกนั้นมีความจริงใจต่อการกระทำทุกอย่างค่ะและมีความตั้งใจจริงไม่ได้มีปัญหาอย่างที่ถูกกล่าวหานะคะแล้วก็เรื่องนี้อยู่ที่ดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญส่วนฝ่ายค้านจะมีการประชุมกันถึงตี 2นายภูมิธรรมระบุว่าก็ประชุมกันได้และทุกครั้งที่มีสถานการณ์อะไรสำคัญก็จะมีการประชุมกันแบบนี้ถ้าถามว่ามีเรื่องของเงินเข้ามาซื้ออะไรด้วยหรือไม่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไร้สาระนะคะแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกินข้าวกับใครก็ได้ขอสื่อมวลชนอย่าคิดไปไกลค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการเมืองทั้งนี้ยังมั่นใจในพรรคร่วมรัฐบาลและไม่ขอตอบนะคะว่ามีพรรคร่วมรัฐบาลโทรศัพท์มาพูดคุยหรือไม่เพราะว่าเป็นเรื่องภายในที่ต้องทำงานร่วมกันฟังเสียงนายภูมิธรรมค่ะ
มั่นใจครับเราคุยกันดีมาตลอดเวลาเราเจอกันเราก็จะบอกว่าโอ้โหสื่อไปไกลไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยเพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับครับว่าถึงเวลาสถานการณ์นั้นจะช่วยให้ทุกฝ่ายตัดสินใจอย่างรอบคอบ ด้วยตัวเขาเองเราจะไม่ไปคาดหวังแล้วก็มาพูดให้มันกลายเป็นความขัดแย้งซึ่งบางทีมันอาจจะไม่มีเรื่องราวเลยแล้วก็ไปพูดจนกระทั่งคนนั้นคิดคนนั้นคิดเนี่ยผมคิดว่าสำหรับผมนะผมยืนยันว่าจะพูดเท่าที่เป็นเหตุเป็นผลแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นจริงปรากฏแล้วมีคนพูดผมก็จะดูว่าตรงนั้นสมควรที่ผมจะพูดไหมมันเกี่ยวพันไหมถ้าไม่เกี่ยวพันผมคิดว่า ให้เขาว่ากันไปไม่มีปัญหานะครับใครจะไปกินข้าวกับใครใครจะไปนั่งประชุมกับใครทำได้ครับไม่ได้มีอะไรขัด
และนอกจากนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมารับฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนะคะภายในตึกไทยคู่ฟ้ายังมีการจัดห้องนะคะไว้ให้รัฐมนตรีที่จะมารอรับฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีรายงานนะคะว่าภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีรับฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและลงมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเสร็จแล้วจะเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ